จิตวิทยาทำให้แฟนที่หมดรัก กลับมาสยบอยู่ที่หน้าของคุณ จงเลิกทำตัวไร้ค่าในสายตาของอีกฝ่ายแล้วคุณจะมีค่า การที่คุณดูไร้ค่าในสายตาของอีกฝ่ายมีอะไรบ้าง ช่วยเรื่องเงิน ยิ่งคุณให้เงินอีกฝ่ายมากขึ้น support มากขึ้น กลายเป็นว่าคุณกำลังลดความรักของอีกฝ่ายลงครับ ยิ่งคุณช่วยเรื่องเงินมากเท่าไหร่ อีกฝ่ายจะยิ่งมองว่าคุณโคตรไร้ค่ามากเท่านั้นครับ แต่กลับกันนะ ถ้าคุณทำให้เขาช่วยเรื่องเงินคุณมากเท่าไหร่ อีกฝ่ายมันยิ่งผูกพันมากเท่านั้นครับ มันมีจิตวิทยาอันหนึ่งของโลกใบนี้ เราเรียกว่ากฎของ sunk cost ครับต้นทุนที่จม มนุษย์จะเจ็บปวดใจกับอะไรก็ตามแต่ที่ลงทุนผิดพลาดหรือต้นทุนอะไรที่จมหรือรู้สึกว่าตัวเองขาดทุน วันนี้พอคุณช่วยเหลือเขาไปเยอะๆ support ไปเยอะๆ แล้วพอเขาลดสถานะ คุณจะเจ็บปวดทันที ยิ่งคุณทำดีมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งดูไร้ค่า สนับสนุนเขาทุกอย่างครับ ให้ของขวัญวันเกิด ไปหาเขาถึงที่เซอร์ไพรส์อ่ะพยายามเอาอกเอาใจ พยายามทำให้เขาพึงพอใจ อะไรก็ตามครับที่สมองรู้สึกว่ามันมีความสุข แต่ไม่มีความกลัวผสม จะไม่เห็นความสำคัญ หมายความว่าถ้าคุณทำดีกับเขาให้ตายยังไงก็ตามแต่ แต่ถ้าคุณไม่เพิ่มความกลัวบางอย่างครับ ลงในจิตใจเขาครับ เขาจะไม่เห็นความสำคัญของคุณ แล้วเขาจะเห็นว่าคุณไร้ค่า แล้วเขาจะเห็นว่าคุณเป็นของตาย แล้วเขาจะไม่สนใจคุณครับ คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง สิบ เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กหกเล่มครับ เล่มที่หนึ่งอีบุ๊กหนึ่งร้อย ประโยคของคนมีเสน่ห์ จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่าง มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่สอง หนึ่งร้อย วิธีอ่านใจแฟน ไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทัน แต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขา มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เล่มที่สาม หนึ่งร้อย โพสต์ของคนมีเสน่ห์ คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณ ถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่า มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่สี่ อีบุ๊กหนึ่งร้อย คำชมของคนฉลาด ถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย คนก็หลงรักคุณ แต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหน คนก็ไม่เห็นค่าของคุณ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่ห้า อีบุ๊กหนึ่งร้อย checklist ของคนมีเสน่ห์ คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบ ถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตาม ถ้าตามต้องตามยังไง ถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไง ให้ได้ผลมากที่สุด และเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่หก อีบุ๊กหนึ่งร้อย ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า คนจะเห็นคุณค่าของคุณ เพราะคุณชี้นำสมองของเขา มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อีบุ๊กทั้งหกชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด หนึ่งหมื่ มื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท แต่ถ้าใคร ซี เอฟ โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ ห้า ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ หนึ่ง add line ไอ ดี at love underscore ตองเก้า สอง เมื่อเข้าไปที่ ไลน์ แอดแล้วให้พิมพ์รหัส สองเก้าเก้า สาม บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ สี่ แจ้งสลิปไปที่ ไลน์ แอด ห้า บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้งหกเล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ